สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในสังเวียนที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในโลกเทคโนโลยีและ AI เลยก็ว่าได้นะครับ เราจะมาจับ 2 ยักษ์ใหญ่มาฟาดฟันกัน เพื่อหาคำตอบว่าใครกันแน่คือเจ้าแห่งบัลลังก์ชิป AI ตัวจริง
ในสงคราม AI ที่ต้องบอกว่าร้อนระอุที่สุดแห่งทศวรรษนี้เลยนะครับ มี 2 ขุนพลที่กำลังต่อสู้กัน เพื่อชิงบัลลังก์ชิปที่ทรงพลังที่สุดในโลก นั่นก็คือราชา NVIDIA ปะทะกับผู้ท้าชิงอย่าง AMD วันนี้แหละครับเราจะจับทั้งคู่ขึ้นสังเวียน ชนกันหมัดต่อหมัดไปเลย
เอาละครับ เริ่มกันที่ยกแรกเลยศึกแห่งเทคโนโลยี นี่คือการปะทะกันระหว่าง Ecosystem กับ Value หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ ระบบนิเวศที่ครบวงจรสุดๆ กับเรื่องของความคุ้มค่าด้านประสิทธิภาพล้วนๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าอาวุธของแต่ละฝั่งเนี่ยเขามีอะไรมาสู้กัน คือต้องบอกว่ากลยุทธ์ของสองค่ายนี้เนี่ยมันต่างกันคนละขั้วเลยครับ ฝั่ง NVIDIA เนี่ยคือเขาไม่ได้ขายแค่รถแข่งที่เร็วที่สุดในโลกนะ แต่เขาเป็นเจ้าของทุกอย่างเลยครับ ทั้งสนามแข่งทีมช่าง หรือแม้กระทั่งกฎกติกาการแข่งขัน ทุกอย่างมันถูกรวมอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาหมดแล้ว ส่วน AMD ล่ะ AMD มาในสไตล์นักฆ่าหมามืดครับ สร้างรถแข่งที่ เฮ้ย ความแรงมันทัดเทียมกันเลยนะ แต่มาในราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าเยอะเลย มันเลยกลายเป็นทางเลือกที่แบบน่าสนใจมากๆสำหรับหลาย ๆ บริษัทเลยครับ
แล้วอะไรคืออาวุธลับสุดยอดของ NVIDIA คำตอบมันก็คือ CUDA Platform นี่แหละครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เจ้า CUDA เนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์นะ แต่มันคือซอฟต์แวร์ที่กลายเป็นเหมือนมาตรฐานของอุตสาหกรรมนี้ไปแล้วสำหรับการพัฒนา AI มันเหมือนการสร้างคูเมืองที่ลึกแล้วก็กว้างมากๆเลยครับ พอใครหลุดเข้ามาในอาณาจักรนี้แล้วเนี่ย โอ้โห ออกไปยากมาก มันคือการล็อกลูกค้าให้อยู่กับตัวเองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
และนี่ก็คือผลลัพธ์ของกลยุทธ์นั้นครับ ดูตัวเลขนี่สิครับ NVIDIA เนี่ยครองส่วนแบ่งตลาด GPU ใน Data Center ไปแล้วถึง 85-90%ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา โห มันบอกชัดเลยครับว่านี่คือการผูกขาดตลาดอย่างแท้จริง และมันก็ทำให้พวกเขามีอำนาจมหาศาลในการกำหนดทิศทางของทั้งวงการนี้เลยทีเดียว โอเค ไปดูกันต่อในยกที่ 2 ครับ เราจะมาดูกันว่า แล้วก้าวต่อไปล่ะ หมัดน็อกเอาท์หมัดต่อไปของทั้งสองบริษัทเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ใครจะปล่อยหมัดเด็ดออกมาก่อนกัน
ทางฝั่ง NVIDIA เนี่ยหมัดเด็ดของเขาก็คือการไม่เคยหยุดนิ่งครับ เขาเดินหน้าตลอดเวลา ประกาศแผนออกชิปรุ่นใหม่ทุกๆ ปีเลย แล้วล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งประกาศแพลตฟอร์มเจเนอเรชันถัดไปที่ชื่อว่า Rubin ซึ่งจะเริ่มผลิตในช่วงครึ่งหลังของปี 2026 โน่นเลยนะครับ มันเหมือนการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปถึงคู่แข่งเลยว่า ฉันจะนำหน้าพวกนายอยู่เสมอ
แล้ว AMD ล่ะ สวนกลับด้วยหมัดไหน นี่เลยครับ ดีลประวัติศาสตร์กับ OpenAI ใช่ครับ OpenAI ที่ทำ ChatGPT นั่นแหละครับ การที่บริษัท AI เบอร์หนึ่งของโลก เลือกใช้ชิปของ AMD เนี่ย มันคือการการันตีคุณภาพและประสิทธิภาพในระดับสูงสุดเลยนะ มันเป็นการสั่นสะเทือนวงการครั้งใหญ่ ที่บอกทุกคนว่าเฮ้ย AMD ไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่คือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของ NVIDIA อย่างเต็มตัวแล้วครับ
ทีนี้พอเรามาดูที่ตัวเลขการเติบโตนะครับ โอ้โห ภาพมันจะชัดขึ้นไปอีกเลย รายได้จากฝั่ง Data Center ของ NVIDIA เนี่ย พุ่งทะยานแบบก้าวกระโดดไปถึง 154%นะครับ เทียบกับปีก่อนหน้า ในขณะที่รายได้โดยรวมของ AMD ก็เติบโตอย่างแข็งแกร่งมากๆเหมือนกันที่ 24%ซึ่งแน่นอนครับ ตัวเลขที่มันน่าทึ่งขนาดนี้เนี่ยแหละ คือสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามอง และมันก็จะพาเราไปสู่ยกต่อไปครับ
แล้วถ้าในฐานะนักลงทุนล่ะ เราจะเลือกข้างไหนดี มาครับ เรามาเปิดตารางคะแนนสำหรับนักลงทุนกันดีกว่า ว่าถ้าเราต้องเลือกผู้ชนะเข้าพอร์ตเนี่ย เราควรจะมองที่อะไรบ้าง แล้วใครกันแน่ที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของเรา
เอาละครับ มาถึงจุดตัดสินใจที่สำคัญแล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะ เลือก NVIDIA ถ้าเราเชื่อมั่นในการลงทุนกับผู้นำตลาดที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว มีคูเมืองอย่าง CUDA ที่แข็งแกร่งมากๆ และก็ให้ความสำคัญกับกำไรที่มหาศาลจริงๆ ดูจาก gross margin ที่สูงถึง 75%สิครับ แต่แน่นอนก็ต้องยอมจ่ายในราคาพรีเมียมเพื่อความเป็นผู้นำนะ ในทางกลับกันครับ เลือก AMD ถ้าเรากำลังมองหาโอกาสเติบโตที่สูงกว่ามากๆ เชื่อว่า AMD จะสามารถแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดได้อีกเยอะ แล้วก็มองว่าดีลกับ OpenAI นี่แหละ คือจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญของบริษัทเลย แถมยังมี valuation ที่ดูสมเหตุสมผลกว่าด้วย แล้วพวกนักวิเคราะห์เขามองกันยังไง ก็ตามตารางนี้เลยครับ จะเห็นว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยได้รับมุมมองที่เป็นบวกมากๆนะครับ NVIDIA เนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งแบบไร้ข้อกังขาเลย แต่ก็แอบมีคนกังวลเรื่อง valuation ที่สูงปรี๊ดอยู่เหมือนกัน ด้วย PE ที่ราวๆ 51 เท่า ส่วน AMD นี่สิครับ ได้รับการอัปเกรดมุมมองแบบพลิกฝ่ามือเลยหลังดีลกับ OpenAI ตอนนี้ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อปในวงการ AI Infrastructure ไปเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ PE จะดูสูงกว่าที่ประมาณ 62 เท่า แต่มันก็สะท้อนถึงความคาดหวังในการเติบโตที่สูงมากๆ ในอนาคตของเขานั่นเองครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ หรือในยกไหนๆก็ตาม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆ ก็คือทั้งสองบริษัทนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนการปฏิวัติ AI ของโลกเราไปอีกหลายปีข้างหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นราชาผู้แข็งแกร่ง หรือผู้ท้าชิงที่กำลังมาแรงสุดๆ
แล้วทุกคนล่ะครับ เชียร์ทีมไหนกันอยู่ อยู่ทีม #NVIDIA ราชาผู้ครองบัลลังก์หรือว่าอยู่ทีม #AMD ผู้ท้าชิงที่น่าจับตามองสุดๆ ในตอนนี้ ลองคอมเมนต์มาแชร์มุมมองกันหน่อยสิครับ